ครับ สวัสดีครับ ผมนายธรรมรัตน์ ชื่นเดช ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลหนองบัว อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ทางหมู่ 4 เป็นหมู่บ้านที่ได้รางวัลเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัด ก่อนที่จะได้รางวัลนี้มานะครับ คือทางหมู่บ้านได้มีการรณรงค์เรื่องปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ติดต่อกันมาเป็นระยะเวลา 10 กว่าปี แต่ในหมู่บ้านที่ทางผู้นำแนะนำให้ชาวบ้านปลูก ก่อนที่ชาวบ้านจะได้ปลูก คือผู้นำต้องทำให้ชาวบ้านเห็นเป็นตัวอย่างก่อน การที่ส่งเสริมเรื่องการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ เพราะจะได้มีคลังอาหารไว้กินเองในยามคับขัน หรือว่าช่วงเศรษฐกิจที่การใช้จ่ายสูง เพราะว่าเช่น ณ วันนี้นะครับ มะเขือนี่ตอนนี้กิโลละ 60 บาท พริกกิโลกรัมละ 100 บาท มะนาวกิโลกรัมละ 40 บาท ซึ่งชุมชนหมู่ 4 เนี่ยครับ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลชุมชนเมือง เป็นหมู่บ้านชนบท เรามีพื้นที่มากมายที่สามารถจะปลูกผักสวนครัวต่างๆ ไว้กินเองได้ เพื่อลดค่าใช้จ่าย อย่างน้อยเราต้องมีพืชที่ไว้ใช้ในครัวเรือนทุกวัน เช่น ตะไคร้ พริก มะกรูด มะนาว ของพวกนี้เราสามารถปลูกไว้กินเองได้ ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะ เพราะว่าเราจะไปหวังพึ่งเศรษฐกิจทางหลัก เช่น ยางพารา ปาล์ม เราได้ไม่แน่นอน ค่าครองชีพมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ เราไม่สามารถที่จะควบคุมรายได้ได้ แต่รายจ่ายจ่ายทุกวัน ถ้าเราไม่เน้นปลูกผักสวนครัว หรือว่าลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับ จะทำให้ครอบครัวเราอยู่ไม่ได้ หมู่ 4 เองครับ ตอนนี้คนในหมู่บ้านแต่ละครัวเรือนอย่างน้อยมีผักสวนครัวรั้วกินได้ไม่ต่ำกว่า 35 ชนิดต่อครัว ถ้าคนจากหมู่บ้านอื่นต้องการที่จะดู หรือว่ามาศึกษาดูงาน เราก็พร้อมที่จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมกลุ่มที่ประสบความสำเร็จ เช่น กลุ่มปุ๋ย กลุ่มปลูกผัก กลุ่มเลี้ยงปลา และตอนนี้ในหมู่บ้านมีการเพาะเห็ด แล้วก็มีผักที่เขาปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆ ก็มีประมาณครัวเรือนหนึ่งก็ประมาณ 2 ไร่ 3 ไร่ แม้กระทั่งต้นทุนในการผลิตนะครับ มันจะมีเหมือนปุ๋ย กลุ่มปุ๋ยเนี่ยเราจะมีกลุ่มปุ๋ยหมัก ตอนนี้ในหมู่บ้านมีอยู่ประมาณสี่กลุ่ม กลุ่มใหญ่ๆ มีอยู่สองกลุ่ม คือเราจะเน้นให้ทำปุ๋ยหมักใช้เองเพื่อลดปุ๋ยเคมี เพราะปุ๋ยเคมีต้นทุนมันจะสูง มันก็ได้ลดค่าใช้จ่ายของเขาไปอีกทางหนึ่ง ผมก็อยากจะขอเชิญชวนหมู่บ้านใกล้เคียง หรือว่าบุคคลที่มีความสนใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง หรือเรื่องคลังอาหารให้มาศึกษาดูงาน หรือว่ามาขอคำแนะนำจากหมู่ 4บ้านหน้าเขา ผมและก็คณะกรรมการหมู่บ้าน ยินดีต้อนรับทุกคนเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณมากครับ